เออก่อนนอน ก่อนนอนสักหนึ่งกรุบค่ะ หืม เอาเข้าไปค่ะลูก ม้วนเข้าไปค่ะเอาพรมมาปูเพื่อหนูเลย เพื่อหนูม้วนเลยก็โอ้ ยังไงโอ้ ในรอบสองทุ่มค่ะ โอ้โห อยากโชว์ม้วนนะแม่เออยังไง ยังไงมันจะอ้วกออกมาไหมน่ะเพิ่งกินอิ่มไปหมาดเนี่ย ฮะ ยังไงขอพื้นที่หน่อยอ่ะพื้นที่โอ้ด้วย ดีเหลือเกิน หนึ่งกลุ่ม <laughs> ไปชนถังน้ำ เอ๊ะโอ้ในรอบสองทุ่มค่ะม้วนอีกแล้วอ่ะไม่ไหว หูจะบินอีกแล้ว โอ้โหเออยังไงยานแม่องค์ลงค่ะ องค์ลงเหรอลูก ปับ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 องค์ลงโอ้โหทำจมูกบานอือหืออือหือ ได้เสมอ อ๋อ โอ้โห เขินหนูสวยจริงๆแต่หนูไม่ต้องเขินรุนแรงก็ได้ลูกจริงๆนะ แม่ว่าหนูเขินแบบเบาๆแบบพองามดีไหม พอกรุบๆอ่ะ ดีไหมลูก ตัวสั่นหัวสั่นหมดแล้วหูบินได้บินไปแล้วอ่ะ อ๋อ ไม่ไหว ยังไงดียังไงดีเอ้ยยังไงดีมึนมึนหัวมึนมึนแอนตาซินต้องเข้าแล้วไหมโอ้โอ้ยังไงโอ้ยังไงมึนหัวค่ะแม่อย่าชมมากแม่อย่าพูดบ่อยโอ้ยหนูทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกแล้วแม่ <laughs> อะยังไงดี แม่อยู่ทางนี้ลูกโอเลี้ยงเฮ้ยทางนี้เว้ยเออเออทางนี้มึนมึนหัวหลงทิศหลงตะวัน หลงตะวันไปแล้วว้า สวยมึนมึนหัว มึนโอ้มึน มึนหัวค่ะแม่โอ้ยังไงเลิกถ่ายก่อนไหมยังไงดีลูกไหวไหมม้วนต่อไหมหรือยังไงคะ ม้วนต่อไหมคะหรือยังไง โอ้โอ้โอ้ ขออีกสักหน่อยแม่แต่ว่าเออยังไง ตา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  อ๋อ ยังมึนไม่หายโอ้ย หัวหลกหมดแล้วโอ้ยหัวหลกตกตาหมดแล้วโอ้ยยังไงเออเออเออก่อนนอนก่อนนอนฝันดีฝันดีโอเลี้ยงฝันดีค่ะ นะคะ ฝันดี เอฟ ซี หน่อยค่ะหนึ่งกลุ่ม Good night เอฟ ซี เร็วๆม้วน Good night เอฟ ซี ก่อนเก็บ Good night แม่แม่ก่อนเร็ว อือหือ อุ้ยอุ้ย ทำหน้าอย่างนี้วะเฮ้ย Good night เอฟ ซี ก่อนเร็วๆว้าสวยก่อนนอนก็ต้องสวย ยังไง โอ้ย อ่ะนะแม่โอ้สวยให้แม่ลูบหัวหน่อยได้ไหมคนอู้เคินเคินอู้จมูกบานอือหือดูจมูกกันนั่นน่ะกูน่าหลุมกอล์ฟ โอ้ หลุมกอล์ฟแม่พาสามหัวอินวันเลยแม่แม่อือหือปึ้งวับปึ้งวับทำไงทำจมูกบานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา